บ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้บ่าวโจสิพามาชมราคาควายงามของ ห้อยเอนะครับเด้อ อยู่บ้านเดี๋ยวเราไปสอบถามน้ำกันครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยู่บ้านไหนเนาะครับนี่
อยู่บ้านสวนกล้วยหอยสันครับ
สวนกล้วยห้วยสันเนาะครับเนาะ
ครับ
เมื่อนี้เปิดจักตัวครับ
เปิดหนึ่งสองสาม เจ็ดตัวครับสองโค้มกับไปสี่แม่นาง
เปิดเจ็ด
สามแม่นาง
ตัวนี้ซื้อไว้จังไหนครับเนี่ย
แม่ใบเงินครับ
แม่ใบเงิน
ครับผม
เป็นสายเลือดยังครับเนี่ย
สายเลือดเพชรอุดรครับ
นี่เด้อครับเด้อสายเลือดเพชรอุดรครับผม คอใหญ่คอตันดีเด้อครับเด้อบันท้ายท้ายมะนาวตัด เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม นี่ครับผม FC ท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ นี่นะครับเด้อ เบิ้งเอิกบักเผาครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนใบหูฟ้อนล้ำเด้อครับเด้อ ปลายหูดำฟ้อนล้ำครับผมควายตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
134บวกครับ
134บวก แม่ใบเงินเนาะครับเนาะเบิ้งเด้อครับขอใหญ่ขอตันดีเด้อครับเด้อ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ครับผม เบอร์โทรศัพท์ครับนี่เด้อครับเบอร์ ตัวง่ายๆครับผมชัดเจนนะครับ FC ครับผม ท่านใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับ อายุประมาณจากปีครับเนี่ย
2 ปีกว่าครับพร้อมผสมครับ
นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้อยู่บ้านหยังเกาะ
บ้านสวนกล้วยห้วยชันครับ
ตำบลอำเภอ
ตำบลบ้านเรืออำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
นี่เด้อครับเด้อ สวยดีครับผมตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับผม ขออ่องถุงน่องขาว ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไว้เปิด12กับ5,000ครับ
125,000นะครับเด้อเบิ่งบันไทยครับผม เบิ่งครับผมไทยมะนาวตัดเด้อครับเด้อหางยาวเป็นพัวครับผมหางดอกบ่ครับเนี่ย
บอครับรับประกันทุกอย่างครับ
รับประกันคาทกคาถอนนะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อมาชมตัวจริงได้เด้อครับ ยาวดีครับผมแม่ใบเงินสายเลือดเพชรอุดรเด้อครับเด้อราคานี่ต่อรองได้บ่ครับนี่
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อโอ้งามงามใหญ่ดี2 ปีกว่าๆครับผม พร้อมผสมนะครับเนาะมาชมตัวจริงได้
ครับ
จูงยางได้ครับ นี่นะครับเนี่ยเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจนครับผม เรียบแข้งเรียบขาครับผม นี่ครับเบื้องบันไทยก่อนครับนี่ท้ายไงดีครับผมท้ายเปิดดีนะครับเด้อนมสีเต้า
ครับ
นี่ครับผมโอ้ คึมเด้อครับเด้อคือเก่านะครับบรรยากาศคึมๆเนี่ย โอเคครับผมไปชมตัวต่อไปครับ นี่นะครับเด้อตัวต่อไปครับตัวที่สองครับผมตัวนี้ซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
แม่ใบทองครับ
แม่ใบทอง
ครับ
นี่ครับผมตัวนี้สายเลือดยังครับผม
สายเลือดเพชรอุดรเพื่อนครับ
นี่ครับเด้อตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจนครับผมคออ่องถุงน่องขาวเอิกบักเผาใหญ่ดีเล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อท่านใดสนใจ คอใหญ่คอตันดีนะครับ ขวัญหาบเงินหาบท้องเบิ้งบันไทยเด้อครับ FC ครับผม ท้ายมะนาวตัดนี่ครับผม กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ ตัวนี้พร้อมผสมป่ะครับนี่
ครับ
อายุประมาณจากปี
ตัวนี้เข้า2 ปีครับ
เข้า2 ปีเด้อครับเด้อ นี่นะครับผมมาชมตัวกิ่งได้ครับผมเล็บน้อยกอดดีนะครับเด้อ ทั้งสองฟังเด้อครับผมเล็บน้อยกอดดี อายุพร้อมผสมนะครับเนาะนี่ครับผม อ่างไงดี เบอร์โทรศัพท์กะ นี่ครับผม กิ่งกลางสอบถามได้เลยครับผม ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ว่าจะเปิด95ครับ
95,000ราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยครับตัวนี้
ราคาต่อรองได้นิดหน่อยเด้อครับเด้อ นี่ครับผมโอเคครับผมไปชมตัวต่อไปครับผม ครับนี่เด้อครับตัวที่3ครับผม ตัวนี้ซื้อมาจากไหนครับนี่
ซื้อแม่เหนือเพชรครับ
แม่เหนือเพชรนี่ครับผม
ครับผม
เป็นสายเลือดมันจะใส่ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกดาวเหนือครับ
เป็นลูกดาวเหนือเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเด้อแข้งขาเอิกประเภาใหญ่คออ่องถุงน่องขาวครับผมได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ไว้ลูกแรกขาท้องครับ
ควายแม่สาวเนาะความสูงเท่าไหร่ครับ
137ครับ
137เบิ้งเด้อครับเด้อขวนตกส่วงขวาครับผมหาบเงินหาบทองมีเบิดเด้อครับเด้อ นี่ครับเบิ้งท้ายครับผม เงาหางใหญ่หางเป็นพั่วดีเด้อครับเด้อ ผสมนี่ครับผม ผสมได้อีกเดือนแล้วครับ
ผสมได้กับ ครับ
นี่นะครับผม ท้องเบิ้มพันล้านได้เดือนกว่าครับเนี่ย
ในเดือนกว่าครับ
ได้เดือนกว่า ประกันท้องป่ะครับเนี่ย
บางมันยังไม่ทันตรวจไหมครับ
โอ้ผสมเมื่อไหร่
ไอ
ผสมวันที่14 มิถุนา
สิงหาแมันบ่ สิงหา
อ๋อ วันที่ผสม6 สิงหา
ครับ6 สิงหา
6 สิงหาเด้อครับเด้อนี่ครับ เบิ้งนะครับตัวนี้เป็นลูกสาวดาวเหนือเด้อครับนี่
ครับแม่นครับ
เบิ้งนะครับท้ายเปิดเงาหางใหญ่ยาวเป็นพั่ว เล็บแข้งเล็บขา ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวกิ่งได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผมควรหาบเงินหาบทองมีเบิดเลี้ยงง่ายบ่ครับนี่
เลี้ยงง่ายครับกินง่าย
กินง่ายเลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจก็ มาชมตัวกิ่งได้ครับมื้อนี้เปิดหลายตัวครับผมต่อคิวกันยาวเหยียดเลยครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิด13 5,000ครับ ครับ
135,000ลูกสาวดาวเหนือลูกแรกมันบ่ครับนี่
ครับลูกแรกครับ
ลูกแรกเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ชื่อว่าแม่เหนือเพชร
ครับ
แม่เหนือเพชรครับลูกสาวดาวเหนือ 135,000โอเคครับผมราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับนี่
ต่อรองเลยครับต่อรอง
ต่อรองได้เด้อครับโอเคครับผมไปชมตัวต่อไปครับ นี่นะครับเด้ออันนี้เป็นโคมแม่ลูกครับผม โคมแม่ลูก ลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่เด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจ FC ครับผมที่ต้องการแม่ลูกลูกแม่เด้อครับนี่ ลูกตัวแม่ย่างดีเด้อครับนี่นี่ครับผม ลูกตัวเมีย อายุได้ประมาณจากปีแล้วเดือนแล้วครับ
ได้7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่าเด้อครับเด้ออันนี้แม่ของเขานะครับเนาะ
ครับ
ท้องกับพ่อสิงโต
ครับ
ได้จากเดือนแล้วครับนี่
5 เดือนครับ
ผสมวันที่10 พฤษภาคม 64 5 เดือนนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ นี่ครับผม นมสีเต้านะครับเนาะ
ครับ
เบื้องด้านหลังเด้อครับเด้อได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ลูกตัวที่สองครับท้องครับ
ตัวที่สองขาทอง เล็บแข้งเล็บขาครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ความสูงที่
136ครับ
136ตาแต้มครับผม นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำครับผมเบื้องเอิกบกข้าวไง คมนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิด12,500ครับ ครับ
125,000แม่ลูกคมนี่เด้อครับเด้อต่อรองได้บ่ครับนี่
ต่อรองเลยครับ5,000
125,000แม่ลูกลูกแม่ครับผมเอาโอเคครับผม เบิดไปครับนี่
ยังอีกโคมหนึ่งครับ
นี่อีกคมหนึ่งนะครับเด้อขวัญใจประจำข้อครับผม นี่นะครับเด้อ คมสุดท้ายเห็นบ่ครับนี่
ครับผมสุดท้ายครับ
แม่ลูกเด้อครับเด้อตัวนี้เป็น
ครับ
สายเลือดยังครับนี่
เป็นลูกไอ้ใบยกครับ
ลูกสาวใบหยกมันบ่ครับนี่
ครับ
นี่เด้อครับเด้อลูกสาวใบหยกครับผมแข้งขาเอิกบักเผาครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกเด้อครับตัวสองในท้อง
ครับ
ผสมเจ้าหยกขาว ของประธานใหม่เด้อครับเด้อ นี่ครับผม ผสมวันที่28เดือน8ครับผมไล่เอารถครับผม เดือน28เดือน8
28 เดือนสิงหาคม
ครับผมไล่เบิ้งนะครับเด้อ FC ครับผม บ่าวโจกะตั้งได้บุ กันว่าเดือนสิงหากันยาก็สิพอรู้อยู่นะครับเดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ยมันไล่ยากครับผม หมอเพิ่นเขียนมาจังซั่นเนาะก็ว่าตามหมอไปครับผม แม่ลูกเนาะครับเนาะความสูงเท่าไหร่แม่เนี่ย
142บวกครับ
142บวก
ครับ
ประกันความสูงบ่ครับนี่
ประกันความสูงครับ
ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกผู้ครับเป็นลูกไอ้เพิ่นว่าลูกท้องใบท่านว่า เบิ่งเอาผู้สายตา
นี่นะครับเด้อแม่ลูกครับผมลูกผู้ย่างดีนะครับเด้อ
เรียนเบิ่งเรียนมา
หาบ่ค่อยมีนะครับลูกผู้ย่างดีนี่ครับผมนี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาลูกสาวลูกสายท้องใบดิ
ครับลูกสายท้องใบ
นี่นะครับเด้อมาชมตัวจริงได้นะครับเนาะเรียบแข้งเรียบขาดี นี่ครับผม ราคานี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ขอหลังไหมครับตัวนี้
หลังไม้เด้อครับ FC อย่าว่ากันครับผม หลังไม้แม่ลูก
แม่น้ำเพชร
ซื้อว่าแม่น้ำเพชรเนาะครับเนาะ
ครับ
ลูกสาวใบหยก
ครับลูกสาวใบหยกครับ
ลูกตัวที่สองขาทอง มีตำหนิยังบ่ครับนี่
บ่ครับรับประกันทุกอย่างครับ
ครับผม
บ่ประกันเนื้อท้อง <laughs> มัน
เพราะว่าเพิ่งผสมนะครับเนาะ
ครับเพิ่งผสม
มาชมตัวจริงได้
ครับ
ราคาเนี่ยก็กำลังไม้ครับคุยกันได้เด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ คันสั้นเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ